สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเสี่ยงยาพาเลาะได้ครับเด้อครับเลาะไปเลาะมาครับ ก็พอดี เก๋ใหญ่เมืองทองแหละครับเพิ่นส่งตัวเลขมาให้ครับ เลาะไปเลาะมาก็พอดีเพิ่นส่งมาให้เนาะครับเนาะตัวเลขงามๆครับ ชุดนี้เป็นของเก๋ใหญ่เมืองทองเป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับครับเอาบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกมาฝากเนาะครับเนาะครับ น้ำทงน้ำทากับอากาศ ดีครับแห้งแล้ง แล้งดีครับฝนตกนิดหน่อยครับบางหันกับฝนตกนะครับเนาะ ครับทางส่อง เสียงยาพาเลาะเอามาให้เบิ้งครับครับฝนตกแล้วก็สิ มีหน่อไม้เนาะครับเนาะบาดนี้ออกมาครับ เป็นหน่อไม้เด้อครับเด้อครับอันนี้เขาเจ้ากระจูดเนาะครับเนาะครับเป็นหน่อไม้ป่าหน่อไม้น้ำครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อครับครับสำหรับตัวเลขก็ได้มาฮอดแล้วล่ะครับขยางเลาะซื่อๆล่ะครับครับ กำลังเกิดเนาะครับเนาะ ครับหน่อไม้ครับเอาไปแกงนะครับเนาะครับแกงใส่ยานางแซ่บๆครับ ครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขนะครับเด้อบาดนี้ครับ ครับสำหรับตัวเลขของเก๋ใหญ่เมืองทองครับ งวดที่แล้วเด้อครับเด้อครับ กะเขาเพิ่นกลมให้มาสองเนาะครับเนาะครับเลขที่ออกกับ8 8 2 5 8แหละครับ58258นะครับเนาะก็เข้า82ครับแต่ว่าจับคู่มาเพิ่นก็ให้แตะ92นาะครับเนาะครับให้92มา ครับ29 28ก็บ่มีเนาะครับเนาะครับสำหรับเลข8เพิ่นก็บ่ได้จับมาครับ2ครับก็คือสิมีโชคมีหมานอยู่เนาะครับเนาะสำหรับผู้ใดได้เบิ่งเนาะครับเนาะหลุด4กับ2งวดที่แล้วครับ เลขวิ่นเลขเคียงของเพิ่นนี่ก็สำคัญมากเลยครับเด้อครับ1 4 2ครับติด2มาครับบ่หลุดจักเที่ยครับสำหรับเลขวิ่นเลขเคียงของเพิ่นครับ จับเอาครับ4ตัวมา1ตัวล่ะครับ ต้องมาแท้เนาะครับเนาะครับสำหรับเลขวิ่นของเพิ่น26ครับ สำหรับเลขกันของเพิ่นเลขเบิ้ลของเพิ่นก็ให้มา22กับ44ครับ เลข จับคู่มาให้กับ21 29ล่ะครับ24ครับสำหรับเลข2นะครับเด้อ สำหรับ4กับ46 49 41ครับหลุดครับเอาพอเป็นหยัง เป็นตัวเลขคำนวณนะครับเนาะครับเอาแนวนอนบ่ได้ครับ อันนี้ก็เพิ่นก็ว่าเพิ่นสูตรของเพิ่นเด็ดๆล่ะครับแต่ว่าก็ติดของเพิ่นอยู่ครับติดหลุดเนาะครับเนาะ มาหลุดอยู่ครับ ได้หลุดหนึ่งหลุดอยู่ครับ ก็ถือว่างามครับสำหรับตัวเลขนะครับเด้องวดวันที่22มีนาครับ ครับ 67 เนาะครับเนาะ วันที่ 22 มีนา 67 ครับ ครับ สำหรับตัวเลขเพิ่นกะส่งมาแล้วครับ เป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ งวดวันที่ 25 มื้ออื่นเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ครับ ทางช่องก็สิได้ลงให้เบิ่งครับ เพราะว่าบางเทื่อบางทีมันก็สิติดธุระเนาะครับเนาะ ก็สิบ่ได้ลงให้ FC เบิ่ง ก็สิพลาดไปครับ สำหรับเจ๊ใหญ่เมืองทองนะครับเด้อครับ กดติดตามไว้ครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะนะครับเด้อครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณหลายๆ นะครับเด้อครับ สำหรับกำลังแรงใจเนาะครับเนาะครับ สู้กันต่อกันไปครับ ครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ เป็นเลขเจ๊ใหญ่ครับ เป็นลาวพัฒนานะครับเด้อครับ ลาวพัฒนาครับ เป็นลาวพัฒนาครับ ครับ งวดวันที่ 25 แล้วครับ ลาวพัฒนาครับ วันที่ 25 นะครับเด้อครับ เบิ่งหันก็ลงผิดหลายครับ มีนาคมคือเก่าแล้วครับ 67 นะครับเด้อครับ เอา เป็นลาวพัฒนาของเจ๊ใหญ่ ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับ เอาไปตามต่อกันไปเรื่อยๆ ครับ ครับ มาเบิ่งสำหรับชุดแรกของเจ๊ใหญ่เมืองทองครับ งวดวันจันทร์ครับ จันทร์พุธศุกร์ครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งนะครับเด้อ สตาร์ทชุดแรกครับ ของเจ๊ใหญ่เมืองทองครับ รูด เพิ่นให้รูดไปที่ เลขรูดของเพิ่น 8 กับ 6 ครับ 8 8 กับ 6 เด้อครับเด้อครับ ครับ 8 กับ 6 ครับ แล้วก็เลข เอาเลขวินของเพิ่นครับ เลขวินเลขจับคู่ของเพิ่นนะครับเด้อ 88 88 66 แหละครับ เอา มีสองตัวครับ งามครับ ก็ถือว่าเป็นเลขเป่าเลขจับคู่ของเพิ่นครับ ก็เพิ่นจับคู่มาให้มีหกคู่ครับ มีหกคู่ด้วยกันครับ เพิ่นจับคู่มาให้กับ 80 80 81 ครับ 81 ครับ 80 81 82 ครับ 82 เด้อครับเด้อครับ เอา 82 82 6 ครับ 82 สำหรับ 6 ก็มา 60 ครับ 61 61 64ครับ 64บ่แม่นครับ 64บ่แม่นครับ ครับโทษโทษโทษหลายๆ68ครับ68 68เด้อครับเด้อครับ ครับ อันนี้เป็นเลข ก็เลขกันของเพิ่นก็กันไว้แล้วนะครับเด้อครับสำหรับเลข2ตัวก็ มี เลขเบิ้ลของเพิ่นก็มี11แหละครับ11ครับ แล้วก็66นะครับ11กับ66เนาะครับเนาะสำหรับเลข2ตัวเลขเบิ้ลครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งครับ3ตัวเพิ่นก็ให้มาอยู่ครับ ให้มา2หางเนาะครับเนาะ ให้มา1 8 6 1ครับ1 1 6 6แหละครับ166เด้อครับเด้อเลขเป่าของเพิ่นเอางามครับ เอา1ไปใส่ครับสำหรับเลข6ครับเพิ่นมัก6เนาะครับเนาะครับ ครับเพิ่นก็ รูดนะครับเด้อครับเป็นชุดของลาวพัฒนาครับ ของเจใหญ่ก็เลขรัฐบาลก็ออกไปแล้วนะครับเด้อครับ จับไป6เนาะครับเนาะครับ เอาไปจับไปวิ่นเบิ้งครับสำหรับเลขเป่าครับงวดนี้ครับ เพิ่นก็ให้มา81กลมครับ86กลม ครับ2ตัวนี่เป็นตัวร่องนะครับเด้อ60กับ61ครับเอาร่องไว้ครับ งามอยู่เนาะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับ เอาอันนี้เจใหญ่นะครับเด้อชุดเจใหญ่เมืองทอง เจใหญ่แล้วครับ ของเพิ่นก็ดีมาตลอดนะครับงวดที่แล้วชุดที่แล้วเนาะครับเนาะอาทิตย์ที่แล้วเข้าตลอดครับ เข้าทุกมือก็ว่าได้เนาะครับเนาะ จันทร์พุธศุกร์ครับเข้าตลอดเข้าเจาะพร้อมครับ จันทร์พุธศุกร์ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับก็สิเห็นนำกันเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขงามๆครับ ชุด วันศุกร์ของเพิ่นก็เข้ารูดครับ จับคู่มากกะบ่แม่นเนาะครับเนาะ จับคู่มากกะบ่ ปานใดครับอันนี้เป็นชุดของเจใหญ่เมืองทองครับเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับสำหรับผู้มักล่ะครับ ผู้ขัดกับพานนะครับเด้อครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ ครับบ่เอาหยังมากมายล่ะครับสำหรับตัวเลขเด้อครับเด้อครับก็มีความเสี่ยงครับ พิจารณาเบิ่งครับผู้ละบาท2บาทเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขนะครับ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแหละครับทางช่องเชียงยาพาเลาะก็ขอให้ FC อยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนเด้อครับ เด้อครับ ร่ำๆรวยๆครับโชคดีโชคดีครับ ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ